นายหง
นามสกุล
ปานภักดี
ตอนนี้มี ปัญหาอะไรครับ
มีปัญหาเรื่องที่ อยู่เรื่องที่เขาว่าผมอยู่ที่สสลเขาไล่ผมออก
อยู่นาน
ที่หลวง ที่หลวง
ที่ตรงนี้ตาอยู่นานยัง
อยู่นานแล้ว
อยู่ถึงร้อยกว่าปีแล้วว่าครับตั้งแต่นี่ไอ้นี่ก็เออ
ลูกจนเก่าคน
จนยังไม่ทันเกิดเขาอยู่เขตบ้านนี้ครับแต่ผมอยู่ต่างหากแต่ผมเป็น ระวังไม้ระวัง หกสิบปีนี่แหละ
เป็นที่มรดกของยาย
ครับที่เคารพของแม่ตาเอาแม่ยาย
อยู่มา หลายชั่วอายุคน
ฮะครับ
อยู่มานานนะใช่ไหม
นานแล้วครับ
อยู่นานแล้ว
เป็นที่มรดก
ก็ครับที่ที่ของแม่ที่ของแม่ยายแหละ
ที่คงคงแม่
ก็ให้ผมอยู่นี่ครับ
เขามอบให้
เขาเขามอบให้แต่มอบกับมอบแต่ปากแต่แม่ก็ตาย
จ้ะ
ก็ผมก็ถึงสร้างแต่ก่อนมันอยู่เป็นไหนนั่น
มีหลักฐาน
และท่านไปสักคนหนึ่ง
หลักฐานมีแต่เขาไว้สักคนนึงแหละครับ
สคหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
แต่จู่ๆก็ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อยู่ๆไปก็ ผมเสียภาษีเสียไปก็เขาไม่ให้ใบเสร็จจากที่ไปไปมาเขาไอ้ใส่สสลแล้วเขายึดว่าที่น้องธารณะ
เขาเขามาวัดนสลตอนหลัง
ครับครับ
จ้ะ
เขาวัดวัดตอนหลังครับ
ตอนไหน
ว่าผมก็จำไม่ได้หรอกเด้อทีนี้ผมก็ว่า อะไรว่า ไม่ก็ ผมไปตัดอ้อย
ฉันไปตัดอ้อยเข้ามายก
เออไปตัดอ้อยทีนี้กลับมาคืนเอาคือใส่แบบนี้ผู้ใหญ่เขาว่าไม่เป็นไรเขาก็ใส่
ใส่
เขตเขตก็อยู่ได้ทำกินได้พอไปมามาไล่ผมออกแบบนี้ ผมก็ไม่รู้นะ
เขามาทำนสลตอนหลัง
จ้ะทำหลัง
ครับครับเขาเขาทำหลังนี่ทำ ตอนไหนไฟใช้คุดซ่านี่นะ เขาทำ ไว้ไว้นี่
แต่ก่อนมันเป็นหนอง
เออแต่ก่อนเป็นเอา
ทีนี้มันคุดซะ
เออตัวตัว
แปลงนี้กี่ไร่
มันเอา
อะ
แปลงนี้กี่ไร่
แปลงก็ต้องอ่านหลักฐานก็สิบสองไร่ครับ ที่ของแม่ยาย
ก่อนก่อนแบ่งนี่มีกี่ไร่
อะไรครับ
อันนี้แต่ก่อนเป็นแปลงใหญ่ฮะ
เป็นเป็นแปลงใหญ่แต่แต่ก่อนนู้นมันจดแต่แม่ยายพวกนี้น้อยๆแม่ยายก็ทำอ้อมแต่มันก็ไม่มีน้องทลายดอกเป็นเป็นตะลุกตุลุกที่นี่เขาก็มาขุดสระแล้วก็เขาก็ว่าที่ที่นี่ก็เลยแม่ยายว่า
แต่ใหญ่
ที่ถ้าอย่างนั้นก็ผมทำได้คนแต่ก่อนเนาะตั้งแต่หมู่เก้าเดี๋ยวนี้เขา
แต่ก่อนพยายบ้านนี้ไม่มี
เออที่นี่เขาใส่เขาใส่อันนี้สิบสองไร่เขาใส่หลักฐานสักคนหนึ่ง นี่จะได้เยอะก็ว่าเงี้ยเยอะก็ได้รู้
ญาติพี่น้องก็แบ่งกันหมดแล้วใช่ไหม
ครับครับ
แบ่งที่ดินกันหมดแล้ว
ครับครับไอ้ทั้งนั้นก็เขาอยู่ไอ้นี่ก็หน่วยของของพี่สาวพี่สาวก็ขายให้เขาแต่ก่อนเป็นกะทิป่าคือกัน
อ๋อแต่ก่อนเป็นแปลงใหญ่แล้วแบ่งแยก
เลิกผมเปิดมา ครับครับ
กันแล้ว แต่สุดท้ายตาก็ โดน ขับไล่ที่อยู่คน
ครับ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 อะไรที
อยู่เจ้าเดียว
จ้ะ
ครับ
นอกนั้นไม่ไล่ไล่แต่คนเดียว
ครับ นี่ก็ได้กี่คนเออ
แล้วหลังจากไล่นี้ต่อต่อไปตากับยายจะไปอยู่ที่ไหนครับ
ครับผมไม่มีบอลไปแล้วแต่ไปยกกระท่อมอยู่นั่นเขาก็ไล่ออกเมื่อวานนี้
ฉันไม่มีบอลอยู่ดอก ยกวานเขาไล่ออกเอาตำรวจมา
โอ้ก็สนับกรีคน
ก็ไม่รู้จะไปไหน
ครับไม่รู้จะไปไหนแล้วแต่ทีนี้ผมจะไปไหนก็ เขาก็มาเมื่อวานนี้เขาจะจับผมเลยผมว่าเอ้าถ้า แต่ผมน่าจะขึ้นศาลวันที่ยี่ยี่สิบสี่ ไอ้ไอ้นี่เขาว่าแกต้องออกไวๆนี่แหละออกวันที่สิบแปด เขาให้ผมออกวันที่สิบแปดสิบแปดเดือนนี้แหละ
ออกไปไหน
ออกไปอยู่ตรงไหนดอกฉันไม่มีบอลอยู่
เดือนจะเขา จากผมผมไม่มีวันอยู่ครับ
เขาไม่จัดสถานที่ให้อยู่
เขาโอ้โหคณะเขาวันนั้นเขาจนร่วมกันแต่ มาก็มีแต่พวกอบตกับพวกพี่น้องผู้ใหญ่ แต่บ้านอื่นข้างๆเขาไม่รู้เขาไม่มาหรอกที่นี่เขาจะ อีสมปอง นายกอบตเขาว่าจะประชุมกัน วันที่ห้า
จดชื่อไล่ๆให้ออก
เออเขาเขาเออเขา
ประปา
ไม่ไม่ถึงประชาคม
ครับครับครับ
ให้ออกให้อยู่หรือให้ออก
ให้ออก
ให้ออก
อ๋อ
ให้ออก
แต่ไม่รู้จะไปอยู่ไหนออกแล้วไป
โอ้
ไม่มีบอลอยู่ดอก
โอ้ผมไม่มีวันอยู่หรอก ผมผมผมไม่มีวันอยู่
แล้วลูกหลานก็ไม่มีที่อยู่
โอ้ลูกหลานก็นู่นไปอยู่กับก็ตบกัน ไปไปอยู่ข้างผัวก็มีแค่ไร่นึงก็ลูกเต้าทางนู่นเขาก็หลายคนเนาะเขาก็ยกจน ไม่มีถ้ามีผมแต่แค่นี้ก็ผมก็ มาตามกฎแล้วผมออกเขาไม่ให้ไปออกไป
หลัง จากนี้ไปก็ไม่มี ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหน
โอ้ไม่ถ้าจะอยู่ไหนแล้ว
ยายเป็นพี่สาว
จ้า
ไหนบ้านยายอยู่ตรงไหน
นู่นอยู่นู่น
อืม อันนี้มาเล่น
มาเล่นกับ
กับน้อง
มาเออครับ
หาน้อง
รู้ว่าอย่างนี้ก็มา
อืม ที่ ที่ดินของ ตากับยายนี่ยายก็รู้มาตลอดใช่ไหม
รู้ตลอด
อืม
ก็จำจำเป็นแยกได้
แล้วอยู่มานานแล้วมัน
จ้ะ
อยู่อยู่มาตั้งแต่ไหนฮะ
ก็ตั้งแต่น้อยๆแหละ
จนอายุ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่แหละ
ปรับเกิดจนอายุหกสิบ
อายุหกสิบมาแล้ว
โอ้แกเจ็ดสิบแล้วหกสิบนี่
หกสิบเจ็ดสิบ
โอ้อันนี้ลูกแฝด ลูกแฝด
อ๋อเป็นแฝดกัน
ทำนี่ออกก่อน
อ๋อเป็นแฝดกัน เป็นพยานได้ว่าอยู่มานาน
ครับ
บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ตรงนี้เอง
อืม สมัยพ่อแม่
จ้ะ พ่อแม่ก็ตายหมด
แล้วก็แบ่งแยกกันหมดแล้ว
จ้ะ